นายสมศักดิ์ จันทรักษ์ เกษตรกร หมู่ 7 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้ใช้เทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ปลูกผักอินทรีย์บนกระเบื้อง สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเดือนละ 30,000 ถึง 35,000 บาท นายสมศักดิ์ จันทรักษ์ ได้นำนวัตกรรมจุลินทรีย์พอดออย่างสารเร่งซูเปอร์พอดอ1มาผลิตปุ๋ยหมักร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พอดอ3เพื่อผลิตจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อสาเหตุโรคพืช เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของผัก มีการนำสารเร่งซูเปอร์พอด2มาใช้ผลิตน้ำหมักชีวภาพ เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของเมลอนที่ปลูก ผสานการนำเทคโนโลยีการให้น้ำแบบกำหนดช่วงเวลา นอกจากนี้ยังได้มีการนำสารเร่งซูเปอร์พอด7มาใช้ในการผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืช ลดการใช้สารเคมีทั้งยังพบว่าผักที่ใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ แทนการใช้สารเคมีของเกษตรกร สมศักดิ์ จันทรักษ์สามารถเก็บรักษาและคงความสดกรอบได้นานกว่า
แมลงนี่น้องควบคุมได้ วัสดุและอินทรีย์หมดเลยนะครับในจนถึงเก็บเกี่ยวเลย
ทั้งหมด แต่ระบบการปรุงดินก็อินทรีย์ทั้งหมด มีแกลบเผา มีแกลบเก่า แล้วก็มี ขี้ไก่แกลบหมัก
ครับ
ขี้วัวหมัก
ครับ
แล้วก็หน้าดิน บางส่วน
นี่วัสดุที่เราเตรียมเองหมด
เต็มไปหมด
แล้วก็ วัสดุปลูกนี้เราใช้รอบหนึ่งและรอบสองใช้ได้ไหม
รอบสองเอาไปหมักใหม่ก็ได้
แล้วก็เปลี่ยนดินรอบหนึ่ง
เป็นใหม่
รอบที่สามเอาที่เดิมมาใช้ได้อีกเราป้องกันเรื่องโรคเชื้อราเนาะอ๋อ
คิดว่าน่าจะไม่ใช้
นอกจากเมลอนแล้ว นายสมศักดิ์ จันทรักษ์ ยังได้นำความรู้ด้านการปลูกผักแบบยกแคร่ หรือการปลูกผักบนกระเบื้อง โดยใช้ทักษะการปรุงดินด้วย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และการเติมอินทรีย์วัตถุ ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว สำหรับผู้ที่สนใจการปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์พอดอในการปลูกผักบนกระเบื้อง การปลูกเมลอน และเสาวรส สามารถติดต่อได้ที่สวนผักตาหวาน ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลค่ะ